สวัสดีครับท่านผู้ฟังเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยแก้ว ปลามันหลายหลายครับนะเอาไปไล่ปลาสูตรกัน ไปกันหลายครับนะว่ามันสิได้บ่เนาะ นะปลาก็หลายครับนะปลากระสูตรนี่มันสิได้บ่นะฮะลองลองไปเบิ่งเนาะ นะฮะมื้อนี้ยังใครอยู่ว่ามันบ่มีฝน นะบ่มีลมมันนิ่งให้นะนะเอาไปให้น้องให้เบิ่งกันเด้อนะบรรยากาศตอนนี้เนาะ นะเอาเห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะนะพอเห็นอยู่ดอกเนาะ ครับอ่ะพาไปดูครับได้ไหม โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ได้แล้วครับนี่ นะ ปลาสูตรเนาะนะ นี่นะครับได้แล้วครับนะ ได้ไปสองตัวอืมนะท่านี้ก็พอแล้วครับ นะฮะ ชนะแล้วนะฮะได้สองตัวเนาะ โอเคครับนะคือปลากระสูตรเนาะนะฮะ ไปกลับบ้านอืม ได้ครับได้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 ว่าแต่บ่ได้เนาะได้อยู่นะครับ โอ้ อ่ะไปกลับบ้านแล้ว โอเคครับกลับบ้านแล้วครับตอนนี้ นะพ่อ เนาะได้สองตัวโอ้โห ถือว่าได้ชนะ นะฮะอืม ปลากัน หากับไม่ยากนะครับก็ได้อยู่นะแต่ผมมาบางหันเนาะ นะฮะอ่ะกลับบ้านแล้วครับ เนาะ โอ้สบาย มาแล้วครับมัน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  อืมเกินปลาสูตรนะ ปลากระสูตร นะ ตอนนี้เขาก็หากันเป็นเต็มครับ หากัน นะเพราะช่วงเดือนตุลานี่นะฮะก็ต้องหาปลาสูตรเท่านี้แหละ นะฮะไปเบิ่งบรรยากาศโอ้สุดยอดเลย กับ กลับบ้านนะครับสำเนียงก่อนเนาะนะฮะ ได้หลายๆกันจังหวะมาไหม ไม่มองมองได้เบิ่งกันให้พี่ให้ให้พี่น้องได้เบิ่งกันได้เห็นกัน เนาะนะฮะโอเคครับ แชร์เข้าไปในเด้อให้กำลังใจในเด้อ นะของพี่ชัยครับเรียนชัยพรนะ ก็อย่าลืมครับมื้ออื่นนี่เนาะแต่เช้านี่แต่สี่นาฬิกานี่ห้ามก็ไปเบิ่งข่าวกันเด้อ นะเข้าไปดูข่าวให้ด้วยนี่นะข่าวหลายหลาย นะเล่นข่าวให้พี่น้องได้เบิ่งนะฮะมาเปิดข่าวให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เนาะนะ สุดยอดเลยนะเอาซ้ำนี่นะครับนะค่อยว่ากันไหม สวัสดีนะครับสวัสดีครับ